คุณหนูละกันมาด้วยก็เขาจะขอความร่วมมือว่าให้ทำการต้อนรับหน่อยยืนเลย
ยิ้มหวานทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหนูวิโรจน์
ไม่ทราบว่าที่นี่ใครใหญ่สุดเหรอคะ
ผมครับในฐานะผบ.เดี๋ยวขอมาทำการต้อนรับคุณหนูวิโรจน์นะครับ
แล้วอยากรู้ว่าในเมืองเนี้ยค่ะใครใหญ่สุดคะ
ถ้าตอนนี้ก็น่าจะต้องเป็นคุณหนูแล้วแหละครับ
อ๋อเพราะว่า พ่อฉันใหญ่สุด
เพราะว่าพ่อคุณหนูเนี่ยคือดูแลเนาะ ทั้งแก๊งทั้งหน่วยงาน แล้วเนี่ยเขาก็พาคุณหนูเนาะมาแนะนำ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเคฉันก็สบายใจแล้วล่ะพ่อฉันใหญ่สุดขนาดเนี้ย แล้วใครนะคะแล้วในตำรวจเนี่ยใครใหญ่สุดคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะฉันอยากรู้จัก
อย่างผมเนี่ยครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อริวครับชื่อริวเป็น
ชื่อริว
ใช่รับหน้าที่เป็นผบ
ผบริวเหรอ
ใช่คือถ้าคุณหนูเดือดร้อนนี่มาสอนอได้เลยนะ
ได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันคุณต้องจัดการให้โอเคไหม
ได้แล้วขอแค่สั่งครับ
โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาต้อนรับวิโรจน์ในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะก็แวะมาเยี่ยมเยือนนี่แหละค่ะว่า ฉันเป็นลูก HR ค่ะพ่อฉันใหญ่ที่สุดในนี้นะคะ ก็ อยากจะบอกเอาไว้นะจุดนี้นะคะ อย่าคิดแม้จะทำร้ายฉัน เพราะว่าถ้าใครทำร้ายฉันแล้วก็พ่อฉันไม่พวกคุณไว้แน่ ดีเยี่ยม
ทางนี้นะครับคุณหนูเดี๋ยวผมส่องไฟให้ครับ
ได้แล้วค่ะไปทาง
นี้นะครับตรงนี้คือประตูสนนะครับเดี๋ยวผมเปิด
แล้วทำไมต้องส่องไฟเหมือนจะไปจับกดจับเขียดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ก็คุณหนูสะดุดล้ม
หัวเราะให้ฉันอันนี้ปิดหน้าทำไมคะเป็นหวัดเหรอ
Speak English นะครับ Speak English ต้อง Speak English กับ sniper ครับสวีเดน
Hello What's your name?
My name is Sniper.
Again please.
Sniper.
Sniper.
Sniper
Sniper Sniper Sniper ลูก
Wow.
Yeah, sniper ลูก sniper.
Where are you from?
Sweden, Sweden, Sweden.
Okay.
Wow.
You comedy?
What?
ลูก
Again, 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 please.
คุณหนูมีล่ามครับมีล่าม
วิโรจน์
ครับ
ผมตลอดหมูครับ
โอเค
Okay, okay. Nice to meet you.
โอเคใครเก่งภาษาอังกฤษบอกให้เขาหัวเราะให้ฉันฟังหน่อยค่ะ
Sniper, can you laugh?
Why?
He want to hear you laugh.
No,
Yeah.
I on duty. I cannot.
อยากกินลาบอยากกินลาบ you know. I want to
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกไม่ใช่
คนละลาบเหรอคะ
Can you show her a little bit?
โอเค
No, I'm in duty. I cannot. She needs to make me laugh.
He a big boss of this town. Can you please?
No, she need to make me laugh.
เขาบอกว่าช่วยทำให้เขาขำหน่อยได้ไหมครับเขาขำไม่ได้
ฝากบอกเขาหน่อยเห็นหน้าฉันเป็นตลกเหรอคะขอร้อง
หนู
He told that do you see her at the comedy?
หนูลองหัวเราะหนูลองหัวเราะออกไป
หัวเราะเหรอป้าคุณก็ทำให้ฉันตลกสิฉันจะหัวเราะให้ฟัง โอเค ฉันเข้าใจละโอเค นี่แหละค่ะ การทำหน้าที่ทุกคนฉันจะบอกว่าคนเราอะอย่าไปเครียด ซอยจูซอยจู
เขาบอกหน้าที่ไปแล้ว
แสนซอยจู
What is that?
เขาเรียก beef beef beef
Oh.
ซอยจู beef.
Is raw beef.
Okay, you gonna eat beef. Okay.
ว่าฉันเป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้บอกเขาไปด้วยค่ะ
โอเคโอเคครับ Oh, I sniper what the graph versus Sweden Thailand go with this the we also West go again the face go a piece what the gas do had the soul way he runs of the pew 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 let's say.
มีปิ้วปิ้วด้วย
ปิ้วปิ้วปิ้วนี่มันแปลว่าอะไรเหรอ
ถ้ามันเป็นภาษาสวีเดนพี่วิโรจน์คือดีใจมากเลยที่ขอบคุณมากเลยที่เข้าประเทศนี้ครับ
ฉันจะบอกว่าฉันจะดีใจ
ครับ
โอเค sniper ปิ้ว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 โอเค thank you
ปิ้วคืออะไรอ่ะ
Okay.
โอเคปิ้ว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 นะโอเคไหม sniper
Okay.
โอเค thank you thank you thank you นี่ลูกนะเอางี้ถ้าฉันเจอคนนี้ช่วยมาเป็นล่ามให้ฉันทีนะคะ โอเคไหม
โอเคโอเค wait a second.
Thank you thank you ปิ้ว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 .